คือป้องกันไม่ให้ไฟมันลุกลามไปในทิศทางที่เราป้องกันไว้
ก็ต้องไป เพราะฉะนั้นแสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยปฏิบัติได้มากกว่าหนึ่งเที่ยวถูกต้องไหม มากสุดมาพรุ่งนี้น้องเช็คข้อมูลแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่ม ในไลน์กลุ่มการใช้อากาศยานเนาะ ว่าวันหนึ่ง
มีโทรศัพท์เข้ามาสอบถาม ในในศูนย์เป็นจำนวนมากนะครับ เกี่ยวกับโครงการรับซื้อใบไม้นะครับ
ศูนย์จุดที่รับซื้อใบไม้บริเวณ อาคาร เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ที่ห้า ห้าตันก็คือเฉพาะในตัวเมืองของของ Chiang Mai ครับ คือจริงๆเป้าหมายเราครั้งแรกเนี่ยเราจะรับซื้อใบไม้ที่อยู่ในป่านะครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาว่าชาวบ้านโทรมาถามว่าใบไม้ที่อยู่ตามตามสวนไร่นาที่ที่อยู่ที่ไม่อยู่ในป่านะครับเขาจะไปไหนได้บ้างไหมก็ต้องเผานะครับแล้วก็เราสตาร์ทที่ ที่ห้าตันก่อนนะครับแล้วก็เริ่มวันจันทร์นะครับ
ชนจะให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็มีการโทรสอบถามมา อันนี้เราก็คิดกับท่านทจว่าเราจะ เพื่อเป็นการว่าทางรัฐเราเนี่ยได้มีการรับซื้อจริงนะครับ ถึงแม้ว่าบริษัทเขาจะมารับนะครับ แต่ว่า มารับในในในปริมาณที่ประมาณหนึ่งคันรถก็คือประมาณห้าตันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านทจจะออกตังไปก่อนนะครับ advance ไปก่อน เพื่อที่จะรับซื้อของพี่น้องประชาชน เพราะว่ามีคนสอบถามมาเพิ่น อีแม่มีอยู่สองก้อนสามก้อนมีอยู่ก๋วยหนึ่งอะไรก็จะมาขายนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนได้อย่างดี แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะให้เสียความรู้สึกของภาคประชาชนนะครับ เป็นพื้นที่ห่างไกลอย่างพื้นที่ห่างห่างไกลเนี่ยจะต้องมีพื้นที่เก็บใบไม้นะครับอาจจะให้ทางท้องถิ่นนะครับได้ช่วยในการที่จะ รับใบไม้ไว้ก่อนนะครับ เป็นจุดรวบรวม
เราซื้อกิโลกรัมเท่าไหร่
ถ้าได้มากพอนะครับจำนวนพอคันรถก็คือประมาณห้าตันนะครับ ทางบริษัทก็จะส่งรถนะครับเข้าไปไปรับเอามาครับ
ถ้าเกิดว่า ของของ Chiang Mai เนี่ยที่ที่เรารับจุดรับซื้อแรกนี่ไม่ใช่ใบไม้ในป่านะครับท่าน
ใบไม้ในเมือง
ครับใบใบไม้ในเมือง
ตามแผนนี้ก่อนนะครับ ในเขตเมืองเราจะเปิดที่ บริเวณศูนย์ประชุมแปดสิบพรรษานะครับด้านหลังศาลากลางเป็นจุดรับซื้อนะครับ ที่หรือว่าพี่น้องประชาชนนะครับได้ช่วยกันอัดแท่งมาด้วยนะครับ หากนะครับ ประชาชนในบางพื้นที่ไม่มีเครื่องอัดนะครับ ทางทจเองได้ประสานกับหน่วยป้องกันนะครับ พัฒนาป่าไม้นะครับ ที่จะมาช่วยอัดนะครับนะครับ ก็จะขอให้ทางทุกอบทนะครับในพื้นที่เป็นศูนย์รับนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับจากศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กของจังหวัด Chiang Mai นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจ ในการที่จะนำใบไม้นะครับ มาจำหน่ายในกิโลกรัมละสองบาทในทุกพื้นที่นะครับก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าในพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัด Chiang Mai นะครับ เราจะเปิดจุดนะครับ รับซื้อนะครับที่บริเวณ ศูนย์ประชุมแปดสิบพรรษาด้านหลังศาลากลางนะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้นะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนมี รวบรวมใบไม้นะครับอัดก้อนนะครับขอความกรุณาให้อัดอัดอัดก้อนมานะครับเราจะมาชั่งแล้วก็จำหน่ายได้ทันทีนะครับในวันจันทร์นี้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบนอกนะครับขอให้ท่านนะครับไปประสานกับองค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็คืออบตทุกอบตนะครับในการที่จะรวบรวมใบไม้ ไว้ที่อบตก่อนทุกพื้นที่เลยนะครับไม่ต้องขนเข้ามาในเมืองนะครับ เราก็จะมีการ ตะเวนนะครับในการบริการเครื่องอัดใบไม้นะครับเพื่อที่จะอัดเป็นก้อนนะครับ ให้ให้ให้กับทุกท่านนะครับ ใบไม้ที่สามารถนำมาอัด เป็นก้อนได้นะครับก็ขอยกเว้นนะครับ หญ้าและก็ใบไผ่นะครับซึ่ง ในหญ้าและใบไผ่เนี่ยเวลาเขามาทำการเผาเพื่อจะได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าได้ ถ่านนะครับไม่มันไม่สามารถเป็นเป็นถ่านได้นะครับก็ขอยกเว้นใน สองกรณีนี้นะครับส่วนใบไม้อื่นๆทุกชนิดนะครับท่านสามารถเก็บรวบรวมไว้ได้ทุกพื้นที่นะครับถ้าเป็นพื้นที่เกษตรใบลำไยใบ ต้นยางใบสาหน้าใบหูกวางอะไรได้หมดนะครับเราสามารถที่จะนำมา ได้นะครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับว่าใบไม้ต้องเป็นใบไม้แห้งเท่านั้นนะครับใบไม้ดิบนะครับใบไม้ที่ อยู่บนต้นไม้นะครับท่านไม่ต้อง ฟันหรือว่าริดกิ่งแล้วเอามาจำหน่ายนะครับต้องเป็นใบไม้แห้งเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการเปิดรับใบไม้นะครับเราจะเปิดรับไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับแต่ว่าถ้าหากพี่น้องประชาชนสามารถเก็บรวบรวมในตลอดปีนะครับสามารถที่จะ รวบรวมไว้ได้เช่นกันนะครับแต่ขอเป็นใบไม้แห้งนะครับ ในส่วนของ การบริการก็อ่านนะครับเจ้าหน้าที่จะมาบริการอัดใบไม้ในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็เป็นต้นไปนะครับในกรณีกรณีที่พี่น้องประชาชนได้นำใบไม้มาแต่ไม่ได้อัดมานะครับก็คงจะมีเวลารวบรวมนะครับให้เจ้าหน้าที่ได้ได้อัดนะครับ ครับในส่วนการคำนวณปริมาณใบไม้นะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัด Chiang Mai ถ้าพี่น้องประชาชนร่วมมือร่วมใจกันไม่เผานะครับ พื้นที่ของจังหวัด Chiang Mai เนี่ย ผมคาดว่าจะมีประมาณกว่า สี่ห้าหมื่นตันนะครับที่จะ ที่จะมีปริมาณนะครับ ทุกพื้นที่นะครับแต่สำหรับอำเภอเมืองเองนะครับถ้าพี่น้องประชาชนที่มีใบไม้ใบยางใบอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในเขตนะครับในเขตหมู่ในบ้านของตนเองก็ตามนะครับขอให้ท่านเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับไม่ต้องเผานะครับอัดอัดเป็นก้อนหรือว่าใส่กระสอบใส่ถุงไว้นะครับให้มีปริมาณมากพอนะครับถึงค่อยมาส่งที่ศูนย์อบจนะครับที่จะได้รับซื้อรวบรวมนะครับไม่ต้องรีบอ่าสองกิโลสามกิโลไม่ต้องเอามาอ่า แบบย่อยๆนะครับเอามาเยอะๆเลยนะครับเรารับซื้อหมดไม่ต้องห่วงครับ